กราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKMGX2 คนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่เกม GTA SAN แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ Attack City นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นมารีวิวอ่ารีวิวประเทศเซิร์ฟนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานมากก็ขออภัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ติดติดนู่นติดนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามามารีวิวกันเลย โอเค ก็จุดเริ่มแรกครับจะเป็นจุดอ่าตู้ พี เอ็ม นั่นเองครับตู้ พี เอ็ม นะครับ ก็ตังผมนะครับจะเป็นห้าล้านโอ้โหเฮ้ยห้าล้านถูกแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดอ่าดูนะครับ ดูเขาเรียกว่าดูแลดูราคาตลาดนะครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอ่าจุดในตลาดกลางเลยนะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าตลาดกลางนั่นเองครับตอนนี้เรามาดูจุดสวนห้องนอนนะครับ ใครที่รอดรอดเลือดนะครับ ก็จะเป็นอ่าน้อยนะครับนี่รอดเลือดนะครับ จะเป็นกินข้าวนี่ครับ ก็จะเป็นอันตรงนั้นห้องหญิง อันนี้ห้องชายนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันครับ อันนี้ห้องชายนะครับ ห้องสีแดงก็จะเป็นห้องห้องหญิง โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูในอของเซอร์กันเลยครับ จุดสื่อของนะครับ ก็จะเป็นจุดตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยกดผิด นี่นะครับ มันจะเป็นบัตรประชาชน กล่องยากล่องซ่อม แล้วก็กล่องอื่นๆ และต่างๆกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนรถกันเลยนะครับจนส่วนรถนะครับ ก็จะเป็นเบิกนะครับ เบิกรถนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วน เอ่อเขาเรียกว่าทำงานแล้วกันทำงานนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ย กดดิ เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตอนนี้ผมจะทำงาน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ นี่แล้วกัน หอยแล้วกันนะครับ โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นจุดสถานที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทรถได้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวเรา ไหนล่ะครับ เมื่อกี้พูด <laughs> โอเค จุดเก็บหอยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องตัดนะครับ นี่มันอยู่สะพานนี้นะครับ จุดเก็บหอยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผม mark เอาไว้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ ไปกันเลยนะครับ ไป ไปยาวๆเลยนะครับ ถ้าเสียงรถดังก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ข้างนอกก็เหมือนกัน มีเสียงรถดังมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บรีบๆเก็บนะครับ ก็แค่สถานที่เดียวนะครับ ก็คือเก็บหอยนั่นเอง ไป โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ค่อยเล่นนานมาก อย่าไปสนใจนะ เมื่อกี้มันหลุด โอเคไหม นี่ขับเป็นเทพอยู่แล้วน้องชาย โอเค เอาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย ปิดโอเคเดี๋ยวเราก็มาเก็บหอยกันต่อตรงนี้ก็ได้ <coughs> ผมจะเก็บแค่สองชิ้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ที่อื่นต่อตลาดนั่นเอง โอเค กูก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนเออ รอสักครู่ ใกล้จะเสร็จละ ตังกูจะเริ่มลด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 กูเก็บรถเนี่ยก็จะเป็นเป็นนานไปละ ไปเดี๋ยวเราไปที่ตลาดเลยครับ ตลาดนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุด ตังครับจะเป็นจุดเงินอะไรประมาณเนี้ย โอเคไปนะครับเดี๋ยวเราเบิกรูดไปเลย อันนี้ผมจะไม่ตัดนะโอเค ถ้าถ้าช่วงยาวๆคือก็ตัดไป ตัวไหนมันไม่ดีก็ตัดตัดออกครับ เอาเสียงรถข้างนอกอ่าภายในนอก <laughs> ภายในนอกคลิปของผมเนี่ยขออภัยทุกท่านด้วยนะ ไม่ใช่แบบเออ ไป เดี๋ยวเราขับรถไปก่อน นี่นะครับเสียงรถมันดังเกินแล้วเขาก็จะคอยพูดพูดอะไรไปประมาณนี้เนาะโอเค ช่วงแรกๆก็ไม่ได้มีอะไรมากอะไรก็ทำ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวตอนเอ่อ หกโมงเหรอหรือว่าอะไร ตีหกอ่ะตีทุ่มเออตีหก ตีหกทุ่มแล้วก็จะได้อัด เอ้ยไม่ใช่อัดดิ stream ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ จี ที เอ นี่แหละ ไม่มีอะไรจะทำแล้วไลฟ์สดต่อ เฮ้ยล็อกรถ ปิดรถอ่า ล็อกให้แน่น ไปเดี๋ยวเรา คุมเออไปกันเลย ตรงนี้ ที่ตรงไหนปะ นี่นี่ เฮ้ยตรงไหนอะ เอ้าตรงไหนอะ แต่แป๊บนึงนะผมหาแป๊บนะครับคนดู หาไม่เจอเนี่ยกูหานานมากเลย เฮ้ย ช่วยกูบอกกูทีจุดขาย หอยอยู่ตรงนี้ โอเค เก็บเก็บเก็บกี่อันวะสี่แล้วกันเนาะ สี่อัน โอเค แล้วก็งานเก็บขยะนะครับ สองชิ้น ไอ้สองสองสอง เอาสองก็ได้ โอเคมา เอาหนึ่งหนึ่ง เมื่อกี้พูดผิด หนึ่ง ไป โอเค กูลาคลิปละ ก็ใครที่ชื่นชอบอ่าประเทศนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ประเทศนี้ก็จะเป็นประเทศแนว roleplay นะครับ ก็ห้ามไปเลื้อน ถ้าใครเลื้อนก็โดนแบนไป เออ นะครับ ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายนะครับ โอเคนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ไอหัวใจ ไปก่อนไอเชี่ยหมอ ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ